ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นคลิปรีวิวซุยริวนะครับ ก็ หลังจาก ที่คลิปสุ่มไปนะครับ ทุกคนก็ผมก็ได้ปลุกตื่นซุยริวร่าง UR มาใช่ไหมครับทุกคนก็หลังจากลงคลิปนั้นไปนะครับทุกคนไม่กี่ชั่วโมงผมก็ได้ไปจัด
君、
ซุยริวร่าง
強いんだろ？わかるよ。
ไม่ใช่ร่าง 2 passive 2มานะครับทุกคนก็
俺も強いからね。
ด้วยเหตุผลที่ว่า ถ้าจะเอามันก็ต้องเอาให้สุดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวลูกรักนะผมก็เลยจัด part 2มาเลยนะครับ ทุกคนรออาวุธ3ดาวได้เลยนะสำหรับซุยริวนะครับ จัดสุดแน่นอนนะครับ ทุกคน part 2ตัวแรกของ ID เลยนะครับ แล้วก็เป็น ตัว UR ตัวแรกเหมือนกันนะครับ ส่วนโบลอสก็ข้ามเลยนะครับ ทุกคน <laughs> ก็ตั๋วไม่พอแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอามาสุ่มซุยริวนะครับ เกือบที่จะไม่ได้นะครับ เพราะว่า เกมมันเล่นเหลี่ยมนะครับทุกคน มันได้หินปลุกตื่นมาอีกหนึ่งลูกนะครับ ทุกคนก็คือแบบปึ๊บมาได้หินปลุกตื่นมานะ ก็ หวั่นใจเหมือนกันนะครับ กลัวตั๋วไม่พอที่จะได้หินปีศาจหินฮีโร่อีกหินหนึ่งนะ เพื่อมาปลุกตื่น ให้มันขึ้น passive 2นะ แต่ก็ได้มานะครับทุกคนมา ก็ผมก็อัพมาได้พลังแค่ 8,200,000นะถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะ
君、強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
เพราะว่าคนอื่นไปกัน10 ล้านหมดแล้วนะ แต่ผม ยังอยู่ที่8,200,000เองนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ ปลดขีดไปกรอบแดงนะครับทุกคน skill นะครับ ก็ limit skill อยู่ที่ 18 นะครับ level skill อยู่ที่ 100 นะครับ ส่วนปลดดาวก็ 4 ดาวเหลืองนะครับ 3 ดาวม่วงนะ จริงๆมันก็ขึ้นไม่ได้แหละ ถึงว่าของตรงนี้จะพอมันก็ยังขึ้น 4 ดาวม่วงไม่ได้นะ ตรงนี้ก็ปลดไป 2 นะครับ ส่วนทักษะนะครับ ผมก็ใส่เป็น แผ่นแทงทะลุเวล 7 2 อันนะครับแล้วก็แผ่นกำแพงแข็งนะครับมี damage ulti เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็โอกาสติด critical ลดลงนะครับ 21% นะครับเวล 7 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่แผ่น กำแพงแข็งเหมือนเดิมนะครับ 2 แผ่นนะ ก็เวล 6เวล 6 นะครับ แล้วก็มีแผ่นคมดาบนะครับ 1 อันนะ เปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 3% นะครับ ทุกคนก็ตึงๆนะ ก็ส่วนตรงนี้ก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ เพราะว่าป่องม่วง ดันเอาไปลงกับกิจใหม่กันหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีนะครับ ส่วน ไอเทมเฉพาะนะครับ2ดาวตราเฉพาะก็2ดาวนะครับ อยากได้3ดาวมากๆนะครับ ตอนนี้ถ้าได้3ดาวมาพลังน่าจะ เพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ เพราะว่าจะกดตรงนี้ได้นะ ตรงนี้มันต้องตราเฉพาะขึ้น3ดาวนะครับ มันถึงจะกดตรงอัพตรงนี้ได้นะ ก็คือพลังเรายังจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับทุกคน อันนี้สนับสนุนตัวละคร1อัพตราถึง1ดาว อันนี้เฮ้ย อันนี้น่าจะควรนะ เดี๋ยวค่อยไปอัพละกัน ส่วนตรงนี้ก็สนับสนุน เอ้ย อันนี้ ชิ้นส่วนสากลใช่สนับสนุน ตัวละคร อ๋อ อันนี้ก็ตราเฉพาะเหมือนกัน โอเค ก็ไอเทมก็ใส่คุคุคาคาไปนะครับ ทุกคนก็เซตพลังไฟ2อันนะอัตราคีนะครับ อันนี้ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้โจมตี damage คีแล้วก็อันนี้ก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนการ์ด buff ก็เป็นโจมตีนะโบนัสต่อสู้2แถว HP 2แถวนะครับ อันนี้ก็โจมตีนะครับ โจมตี2แถว HP แถวหนึ่งแล้วก็อัตราคีอีก2แถวนะครับกดอันนี้ไม่ได้ด้วย ส่วนแผ่นการ์ด buff พิเศษนะครับ ก็เป็นโจมตีนะอัตรา damage 3แถวนะครับ ทุกคนแล้วก็พลังHP นะครับ1แถวนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะพลังโจมตีก็อยู่ที่ 986,924 นะครับ แล้วก็ HP อยู่ที่ 3 ล้านกว่านะ อัตราคี66 นะ damage คี188 เลยนะ แต่ว่าอัตราต้านทานก็บล็อกก็อัตราต้านทานก็ถือว่าน้อยนะ 18 เปอร์เองนะทุกคนไป ทีม PVP ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ้าวไม่ใช่ อันนี้ทีมพลัง นี่ทีม PVP ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้ซูริวอยู่ตรงนี้นะครับ เอาใครดี เอาคนนี้ไหม29 ล้านนะ เอ้ยแต่เขาไม่มีคอแต่เขามีพี่ดำ โอเคมา คนนี้ก็มีซุยริวแล้วก็ทัดอีกแล้วนะครับ ทุกคนโซนิกด้วยนะ ปะน่าจะโดน น่าจะโดน <laughs> น่าจะโดนเหมือนเดิมนะ ถ้าโซนิกเขาอาวุธ3ดาวก็น่าจะโดนเหมือนเดิมนะเกมนะ มาก็เป็นโซนิกของฝั่งตรงข้าม ได้หาฝนสังหารมาอาวุธ3ดาวเรียบร้อยนะครับทุกคน 15 ล้าน damage นะโคตรเวอร์แรงมากนะ ขึ้นจิตบทขยี้มาไล่ ulti มา 11 ล้าน damage นะทุกคน แต่ว่าเหมือนฮะ ถ้าซึมากิโดนสะท้อนไปหรอ <laughs> อยู่ๆก็ติดโล่ น่าจะสะท้อนแรงเกินไปนะครับ จากพี่ดำนะ
俺の肉体を見ている。
ก็ไล่โจมตีจากฝั่งผมนะ โอ้ยขอปิดแอนิเมชันแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะเริ่มจะนานเกินไปแล้ว โอเค แล้วก็ซุยริวก็ต่อยไปนะ 15 ล้าน damage นะเมทัลไนท์ผมก็ยิงไป ปั๊ม กระตุกเลย 33 ล้าน damage นะคิงเอนจินไปเราก็ตัดลูกไฟของเขาไป2ลูกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าโซนิกเขาก็บวกลูกไฟเพิ่มมาอีก2ลูกนะก็เลยยังเล่นได้อยู่นะแล้วก็ทัตซึมากิก็ได้ ulti มาจังหวะนี้5,300,000 damage นะฟูบุกิก็ไล่ ulti มา ปั๊บ700,000เหรอน่าจะ700,000นะแล้วก็โดนผมก็ไล่โจมตีไปนะ มาแล้วอุ้ยกระตุกโซนเอ้ยไม่ใช่ซุยริวต่อยมาจังหวะนี้ปั๊บ1,400,000 damage นะแล้วก็ต่อยไปอีกรอบ5 ล้านต่อยไปอีก5 ล้านโอ้โหต่อยแต่แถวหน้านะแถวหลังผมยังไม่โดน damage เลยนะ ulti มา16 ล้านนะจากทัตซึมากิแล้วก็ฟูบุกิก็ไล่โจมตีมาเหมือนกัน870,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็คิง engine ก็ได้ engine ไปนะเพราะว่าไม่ใช้ลูกไฟนะสำหรับคิงนะแต่ว่าตัวอื่นก็ไม่น่าเหลือนะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้ออก ulti นะแล้วก็มิดไนท์ก็ยิงธรรมดาไป2,200,000 damage นะ ก็พี่ดำก็ได้ ulti มานะ กุลิบัสก็ได้ ulti มาเหมือนกันนะของเขาได้ ulti ครบทุกตัวส่วนฝั่งผมไม่ได้ ulti เลยสักตัวมีแค่ม้ากับคิงนะที่ไม่ใช้ลูกไฟนะที่ได้ ulti ไปขอมีเทนไนท์โอ้โหโดนโซนิกระยำอีกแล้ว ulti มา ปึ๊บ2,700,000 damage นะลบลูกไฟไป5ลูกนะแล้วก็ทัตซึมากิก็ ulti มาเหมือนกันนะ3,300,000 damage นะฟูบุกิก็ไล่โจมตีมานอนเทงเต้งหรือเปล่าสำหรับคิงยังไม่นอนนะครับทุกคนยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ <laughs> แล้วก็พี่ดำก็หมุนหมุนหมุนไปจากการไล่โจมตีนะมาเล็กจู่โจมก็ ulti ไปเหมือนกันนะครับซุยเลียวก็เตะไปเมทัลไนท์ก็ขอเน้นๆเมทัลไนท์ stun โซนิก stun โซนิก ปึ๊บปึ๊บอือหือไม่ stun โซนิกนะ stun 2ตัวแถวหน้านะครับทุกคนแล้วก็คิงก็ engine ไปนะโซนิกก็ได้ไล่ ulti มาเหมือนกันนะครับ170,000 damage นะ แล้วก็โอ้โหสนามแรงบิดอีกทุกคนน่าจะไล่โจมตีอีก ปึ๊บ แล้วก็ซุยเลียวก็ต่อยไปนะโอเค มาจากทัตซึมากิ ulti จากทัตซึมากิมาจังหวะนี้11,900,000ถ้าดูไม่ผิดน่าจะ11,900,000 11 ล้านนะจะพูด10 ล้านอีกแหละ เห็นตัวเลขแล้วมันลายตานะทุกคนมาซุยเลียวก็ได้ ulti มาจังหวะนี้ต่อยมา100,000 1 ล้านไม่ใช่100,000ต่อยมาต่อยมา3 ล้าน7 ล้าน10 กว่าล้านนะแล้วก็ทัตซึมากิก็ได้ ulti มาเหมือนกัน16 ล้าน damage นะแล้วก็ฟูก็ ulti มาส่วนขึ้นกลับมา500,000 damage นะมาเจอซุยริวของฝั่งผมอ้าวสนามแรงบิดมาก่อนครับทุกคน <laughs> ได้ไล่โจมตีไปก่อนนะมาเล็กจู่โจมไป แล้วก็ซุยริวก็ต่อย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 ไป4 ล้าน damage เฮ้ยไล่โจมตีก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเมทัลไนท์ก็ยิง ขีปนาวุธไปปึ้ม24 ล้าน damage นอนทิ้งติ้งไปแล้วนะ2ตัว แล้วก็ซุยริวก็ ต่อยไปจังหวะนี้ป๊าบ4 ล้าน damage นะทุกคนแล้วก็ต่อยไป10 ล้าน11 ล้านต่อยไปอีก12 ล้านต่อยไปอีก23 ล้านนะทุกคนทัตซึมากิรับ damage ไม่ไหวนะนอนทิ้งติ้งไปแล้วนะสำหรับทัตซึมากิร่าง2นะครับเอ้ยร่าง3ดิ ร่าง UR นะครับแล้วก็มาเหล็กจู่โจมไป1,300,000 damage นะพี่ดำก็ยังอยู่แล้วต่อยไป แล้วก็มาใน turn ที่ 3 นะครับ ก็เป็นซุยริวของฝั่งผม ได้ออก ulti ไปก่อนนะต่อยไปจังหวะนี้4ล้าน ต่อยไปอีก7ล้าน เรียบร้อยนะสำหรับพี่ดำก็นอนทิ้งเตี้ยงไปแล้วทำไมมันไล่โจมตีน้อยๆ <laughs> น่าจะกระดูกหักไม่ ไม่กระดูก หักไม่นี่มั้งตะเกียก็ไล่โจมตีไปนะ แล้วก็มีท่านไนท์ก็ยิงขีปนาวุธไปอีกรอบถึกยิ่งนักถึกยิ่งนัก แต่ก็ติด stun ไปนะไม่ได้เล่นนะ แล้วก็มีท่านไนท์ก็ยิงไปอีกนะ แบบโอ้โหมีท่านไนท์เบามาก <laughs> หลังจากที่เอาของไปให้ซุยริวก็คือเบามากเลยนะ ของก็อยู่ที่ซุยริวล้วนๆเลยนะ พวกโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรนะ แล้วก็พี่ดำก็หมุนหมุนหมุนเพิ่มเม็ด gem ไปนะทุกคน แล้วก็ซุยริวของฝั่งผมก็ได้เปิดอีกแล้วต่อยไปจังหวะนี้ปั๊ม3,300,000 damage นอนทิ้งเต้งไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> สำหรับซุยริวของฝั่งเขานะ โอเคทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับซุยริวร่าง UR นะ ใครเปิด หายังไงก็ มาขิงกันได้นะ ใครเกลือไม่เกลือนะ ส่วนตัวผมก็300ใบนะเน้นๆนะ ดองมาประมาณ 3-4 เดือนได้นะสำหรับตัวดำนะก็ลงที่ซุยริวหมดเลยนะ เอาอยู่ไหนนะ นี่ ก็300ใบนะ ก็มีไอหินไอตัวเนี้ยเหลืออยู่ <laughs> เพราะว่ามันหินพัฒนาฮีโร่มันมาตอน300ใบพอดีนะครับ ทุกคนก็คือลุ้นมากนะ ดีนะที่ยังมานะ ถ้าไม่มาไม่ได้ part 2ก็คือ ด่า GM อ่ะบอกเลย <laughs> ถ้าจะเกลือขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็พลังก็ยังเพิ่มได้อีกนะของฝั่งผมก็ตรงนี้ก็ยังเพิ่มได้อีกนะน่ะ ขอแค่แบบไปอัพสักตัวหนึ่ง สนับสนุนอัพบิสคิงนะ ก็พลังก็ยังจะ เพิ่มได้อีกตรงนี้ก็เพิ่มได้อีกนะ แต่เสียดายที่ผมไม่มีตราเฉพาะนะครับทุกคนตรงนี้นะตานักบวชนะ มันก็เลยอัพตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันบอก มัน quest มันมี quest ตรงที่ตาเฉพาะของตัวละครอะอัพถึง3ดาวนะ ตรงนี้ผมก็เลยพลังก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับทุกคนสำหรับซุยริวนะ ก็เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งเลย พลัง8,200,000เป็นตัวหลักเลยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครจะขิงข่าตะไคร้นะยกขิงมาทั้งบ้านก็ได้นะครับทุกคนใครที่เปิดแบบ180ใบได้ part 2อะไรแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่าผมเปิด300ใบไงได้ part 2ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ